สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารควบคุมและดูแลเรื่องการลดน้ำหนัก S Factor สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สาม
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะ
คันปากอยากเมาเห็นอยู่ตรงหน้านะผลิตภัณฑ์กล่องสีเขียวสวยสดใสอันนี้นะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่ใช่แค่สีสันที่สวยสดใส
อืม
รสชาติอร่อยมาก
แม่ลองทานแล้ว
ทานมานานแล้ว
นี
เขาชื่อว่า S Factor นะคุณผู้ชมนะ
่ ค่ะ
ดีท็อกล้างพิษ
ใช่ ใครที่กินเก่งๆเนี่ย ตัวนี้จัดเลยใช่ไหมแม่
ใครที่กินหมูกระทะกินนู่นกินนี่กินสารพัดนะฮะตามใจปากไปนะฮะแล้วก็ทาน
อืม อืม
S Factor เข้าไปคุณผู้ชมนะฮะตัวนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าสารสกัดเนี่ยมาจากธรรมชาติหมดเลยนะฮะ
แอปเปิลไฟเบอร์อ่ะ
แอปเปิลไฟเบอร์นะคุณผู้ชมนะกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติอร่อยเหมือน apple fiber ทานไปแล้วเนี่ยจะช่วยดีท็อกล้างพิษนะฮะ
อืม
ทำให้เราเนี่ยขับถ่ายได้อย่างปกตินะฮะแล้วก็ใครที่มีพุงยื่นๆนะฮะหรือว่าอยากจะให้น้ำหนักตัวเนี่ยเขาเรียกว่ามันเบาลง
อุ๊ยเลิศ ค่ะ อืมอืมอืม
ทานตัวนี้เป็นประจำแล้วก็อย่างต่อเนื่องนะคุณผู้ชมนะฮะ
อ่า ค่ะ
ส่วนรายละเอียดเนี่ยเพิ่มเติมเนี่ยโทรมาได้ที่เบอร์นี้พร้อมโปรโมชั่นครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับโปรวันนี้สุดคุ้มเลยนะคะปกติ หนึ่ง กล่องเนี่ยเขาจะมี สามสิบ ซอง ราคาปกติอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าวันนี้คุณรับไปเลย สอง กล่องปกติอยู่ที่ ห้าพัน บาท วันนี้พิเศษค่ะเหลือเพียง สี่พัน บาทเท่านั้นนะประหยัดไปถึง หนึ่งพัน บาทกันเลย สนใจก็โทรมาที่เบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สอง และอีกหนึ่งเบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สามค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมนะอร่อยมากนะฮะอร่อยจะรู้ไม่รู้คิดว่ามันเป็นเป็นตัวดีท็อก
แต่มันอร่อยจริงนะแม่เนาะเออ
<laughs> มันอร่อยจริงๆควรจะมีมาซาร่าทำไมไม่มีชงให้แม่กินนะลูก
พรุ่งนี้พรุ่งนี้นะ
ฉันอยากกินอ่ะฉันบอกเลย S Factor นี่มันอร่อยมากเลยนะ
ค่ะ แล้วขับถ่ายดีใช่ไหมแม่
ขับถ่ายปกตินะฮะ
เออ
อ๋อเหรอ เอามาให้กินนะเออนะฮะอ่ะมากันต่อเลยนะคุณผู้ชมนะแจ็คแฟนฉันนะฮะรับใบเฟิร์นบล็อก
อืม
ไอ จี นิกกี้นะฮะเขาบอกว่าอะไรอ่ะเพราะมีปัญหากันจริงใช่ไหม
เพราะมีปัญหากันจริง อ่าช่วงก่อนเนี่ยก็จะเห็นว่าคุณใบเฟิร์นแล้วก็คุณนิกกี้เนี่ยเขาดูสนิทสนมกันเหมือนมีการหยอดมีการแซวกันนะคะแต่ว่าช่วงหลังๆมานี้ทำไมถึงไม่มีรูปเลย รวมไปถึงเนี่ยมีการ unfollow มีการบล็อก อินสตาแกรมด้วยนะคะ ด้านของแจ็คแฟนฉันเองก็บอกว่าจริง ตอนนี้เนี่ยทั้งสองคนก็เหมือนกับมีปัญหากันแต่ว่าตัวคุณแจ็คเองก็พูดอะไรมากไม่ได้นะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของการที่คุณนิกกี้เนี่ยออกมาเปิดใจว่ากำลังตามจีบคุณก้อยอรัชพรหรือเปล่า
ใช่
แม่ว่าเกี่ยวไหมอ่ะ
ล่าสุดเนี่ยก็มีส่วน
หรอแสดงว่าเขาก็
มีส่วน
จะหยอดกันจริงจีบกันจริงอะดิ
แต่แต่นิกกี้เนี่ยเขาก็เป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์นะ
อ
เราจะไปอะไรกับเขามากไม่ได้นะ
ืม คือผู้ชายตลกเนี่ยส่วนใหญ่ผู้หญิงก็จะชอบคารมดีอะไรอย่างเงี้ยไหม
ผู้ชายตลกอันนี้ไม่เกี่ยวกับ นิกกี้หรือกับใบเฟิร์นนะฮะ
อ่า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 เป็นไงแม่
ผู้ชายตลกมักจะได้ สวยตกตลกได้เคยได้ยินป่ะ
เออ เออใช่ใช่เนาะ
ตลกเนี่ยตัวได้เลย
คารมใช่ไหมแม่
เธอสังเกตไหมตลกดังๆในเมืองไทยเมียสวยทุกคน
จริงจริงอันนี้หนูก็เห็นด้วยนะ
จำไว้เลยนะฮะตลกสวยตกตลกได้
บางทีผู้ชายหล่อแต่แบบไม่มีคารมดีมันก็ดูน่าเบื่อเหรอ
ผู้ชายหล่อหล่อตอนแวบแรกพอคุยแล้วไม่มีเสน่ห์
เขาก็ไม่ชอบ
ผู้ชายหล่อพอคุยแล้วขอเงินผู้ชายหล่อ
<laughs> อันหลังนี้ไม่ไม่โอเคนะ
ผู้ชายหล่อพอคุยแล้วคุยแต่เรื่องเงินเรื่องทอง
แม่ชอบเจอแบบไหนคะ
ผู้ชายหล่อพอเจอแต่แบบนี้ผู้ชายหล่อคุยแล้วคุยแต่เรื่องเงินเรื่องทองผู้ชายหล่อมักไม่ทำมาหารับประทาน
เอา ก็ไม่โอเคอ่ะแม่
อืมอันนี้เรื่องจริงแต่ผู้ชายหน้าตากลางๆหน้าตาแบบขำๆมีมุกหน่อยๆพวกนี้ก็ทำมาหากินเก่ง
เออไม่ไหวอ่ะ อืมอืม อ๋อพูดไปเรื่อยๆมันก็จะรู้สึกว่ามีเสน่ห์
ใช่อยู่แล้วมีความสุข
อื มค่ะ
อันนี้อันนี้โดยส่วนตัวไม่เกี่ยวกับใครนะคะ
แต่หนูว่าจริงนะอ๋อจริงแล้วอย่างคนข้างในเหรอแม่เขาคารมดีปะ
อืม คนไหนคะ
คนที่
มาสคาร่ามาสคาร่านี่ชอบผู้ชายหล่อ
มาสคาร่า อ่า
เพราะว่ามาสคาร่าเขาจ่ายเงินมันอยู่นอกเหนือห่วงโซ่
แสดงว่าเขาจะไม่เจอผู้ชายคารมดีเลยเหรอ
ไม่ใช่ เพราะผู้ชายอารมณ์ดีเขาไม่เอาผี
เฮ้ย ไม่เอาเหรอเอ้ย
เขาไม่เอาผี
แม่มามาคาร่าเป็นผีเหรอ
ผู้ชายผู้ชายผู้ชายหล่อเขาไม่เอาผีเป็นเมีย
อ้าว
ยกเว้นผู้ชายเข้ามาปล้นหยุดนะนี่คือการปล้นอย่างเงี้ยได้เออ้
อ๋อ โอ แต่ผู้หญิงคารมดีนี่ผู้ชายก็ชอบเยอะเหมือนกันนะใช่ไหม
คารมดีเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง
ใช่ดูอย่างน้องก้อยคุณใบเฟิร์น
อืม บางคนหล่อด้วยอารมณ์ดีคารมดีด้วยโอ้โหเมียแน่น
อ๋อเสน่ห์แรงเหลือล้น
อืม บางคนหน้าตาน่ารักผู้ชายบางคนหน้าตาน่ารักแล้วคารมดีด้วยโอ้โหเสน่ห์ล้นเหลือผู้ชายบางคนหล่อมากแต่พอคุยแล้วหมดเสน่ห์
เออเออ ใช่ใช่อันนี้เห็นมาหลายคนเหมือนกัน
อืม ผู้ชายบางคนหล่อมากอยากได้เป็นผัวมากพอคุยแล้วโอ้จบเลย
ค่ะ
คุยแต่เรื่องเงินเรื่องทอง
โอ้ยอย่างนี้ไม่ไหวอ่ะ
พี่จะเลี้ยงผมยังไงพี่จะเลี้ยงผมยังไง
มีแต่เงิน
เออมีแต่เงินเข้ามาแต่มีแต่เงินก็คือต้องจบนะคะซื้อกินค่ะ
อืม ค่ะ
<laughs> นะคะอ่ะอะไรอ่ะพ่อเอาชีวิตเข้าแลกก็ได้เสมอใช่ไหมพี่พีททองเจือนะคะน้องเซย่าเป็นอะไรครับป่วยใช่ไหมฮะ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะน้องเซย่าเนี่ยก็ป่วยแต่ว่าด้วยว่าเป็นวันเกิดของน้องเซย่าด้านของคุณพ่อพีคก็ออกมานะคะอวยพรลูกเนี่ยในวันเกิด
โอ้ย ลูกสาวหน้าเหมือนพี่เจงเลยอ่ะ
ลูกสาวเหรอคะ
หน้าเหมือนแม่
โอ้สวยนะคะ
เออหน้าสวยเหมือนแม่เลย
คือด้านของพี่พีทเนี่ยก็ออกมาโพสต์ภาพอบอุ่นนะคะน้องเซย่าแล้วก็ครอบครัวแล้วก็มีข้อความในภาพบอกว่าครอบครัวเรามีกันห้าคนวันนี้เป็นวันเกิดเซย่าเซย่าเป็นคนเก่งหลายอย่างเรียนดีรักการร้องเพลงงานศิลปะทำขนมแล้วก็มีจิตใจที่ดีเซย่าเนี่ยมีความตั้งใจทำทุกอย่างที่ตัวเองต้องรับผิดชอบอย่างดีที่สุดมีวินัยเบอร์ร้อยเซย่ามีความฝันและก็ได้ออกเดินทางตามความฝันตัวเองตั้งแต่อายุสิบสี่แต่ว่าโชคไม่ค่อยดีเซย่าป่วยจะต้องยุติความฝันของตัวเองเพื่อรักษาตัวครอบครัวได้ให้กำลังใจและภาวนาให้เซย่าหายป่วยเร็วๆเซย่าเป็นดว้งใจของเราทุกคนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพ่อขอเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อเซย่าได้เสมอ
โอ้ โอ เออนะลูกชายลูกสาวพี่พีทสวยนะฮะ
สวยค่ะ
สวยนะฮะแต่น้องป่วยไม่สบายนะฮะ
อืม
แกบอกไหมว่าเป็นอะไร
ไม่ไม่ได้บอกค่ะก่อนหน้านั้นมีข่าวมาคุณด้านของพี่พีทเองก็ไม่ได้ออกมาพูดร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมเป็นกำลังใจครอบครัวพี่พีทด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะมาอีกครอบครัวหนึ่งนะฮะหลายคนก็รักครอบครัวนี้นะฮะพี่นกสินจัยยอมเปิดใจกว้างหลังลูกชายนะฮะน้องกันนะฮะสิทธิโชคใช่ไหม
อืม ใช่ ค่ะ
เปิดตัวเพื่อนชายคนสนิทอย่างเป็นทางการ
อ่าสำหรับลูกชายนะคะของพี่นกสินใจจริงๆแล้วพี่นกสินใจก็จะมีทั้งลูกชายแล้วก็ลูกสาว รวมทั้งหมดด้วยกันก็จะมี สาม คนนะคะ ก็คือคุณการสิทธิโชค คุณบอมทิชากร แล้วก็คุณดอมพีรดลนั่นเองนะคะ ล่าสุดด้านของหนุ่มการนะคะหนึ่งในลูกชายก็ออกมาโพสต์ภาพคู่กับเพื่อนชายคนสนิท หลังจากที่ไปเที่ยวนะคะพร้อมกับแคปชั่นว่า first time together in Phuket นะคะ
อันนี้นี่อันนี้แน่เลยอ่ะสี่พันวา
โอ้ใช่ใช่กำลังดังเลย <laughs> แม่ไปเที่ยวมายัง
<laughs> ฉันจำ ไม่ฉันเห็นในในหนังเอ้ยไม่ใช่ในหนังว่ะในข่าวไง
ใช่ใช่ศรีพันวา
ของไฮโซปาวาน
<laughs> มีอยู่ที่เดียวแหละเพราะว่ามันสวยมากเลยนะคะแล้วก็ยังทิ้งท้ายข้อความเอาไว้เป็นรูปหัวใจอีกด้วย
เออนะฮะ
งานนี้เนี่ย
เขาผอมลงนะ
ลูกลูกชายหรือว่าคุณพ่อ
ใช่ไม่ไม่ใช่ค่ะเมื่อก่อนน้องกันอ้วน
เอาอ้วนกว่านี้เหรอคะ
ใช่อ้วนมากแล้วก็ตอนหลังเขาผอมลง
อ๋อ เออหุ่นดีเลยนะคะแล้วก็
เออ หน้าเหมือนพ่อเนาะ
ด้านของคุณแม่เนี่ย คุณแม่นกก็เลยเข้ามากดไลค์รูปก็ถือว่าเป็นการเปิดใจ ถือว่าไม่ได้ปิดกั้นก็เอาเป็นว่า happy มากๆเลย
อันนี้เพื่อนชายคนสนิทเหรอ
น่าจะใช่อย่างนั้นนะคะ
ไม่ใช่เพื่อนจริงไม่ใช่เพื่อนเพื่อนต่างใช่เพื่อนใช่แฟนเหรอไม่น่าจะใช่ใช่ไหม
อืม แต่เขาบอกว่า
ฮะ
ก็เขาบอกเปิดใจกว้างอะค่ะบอก
เป็นเพื่อนชายเนี่ย
เปิดใจกว้าง
แสดงว่าน่าจะเป็น
ใช
ก็ไม่อา
เป็นเพื่อน
่
จจะไม่ใช่แฟนก็ได้จับมือกันหลวมๆ
อืมแต่มือ
เป็นพี่น้องกัน
แต่ข่าวชื่อเรื่องประมาณนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับแบบนั้นแหละ
เหรอ เหรอ
มือหลวม
มัทคาร่าเคยเปิดใจกับพ่อไหมคะ
ๆไม่เคยโดนถีบ
ฮะ โดนถีบใช่ไหมคะ
พ่อถีบออกจากบ้านแน่
ถามแล้วพาผัวเข้ามาในบ้านพ่อไม่ถีบเหรอ
ได้ข่าวว่าโดนไล่
พ่อไม่รู้หนูบอกเป็นเพื่อน
อืมจริงเหรอเธอบอกงี้เหรอล่าล่าสุดได้ข่าวว่าพ่อไล่แล้ว
จริงเหรอได้แล้วเหรอ
<laughs> เขาไม่อยู่บ้านด้วยกันแล้ว
ฉันว่าแล้ว
ว่าว่าแล้วคืออะไรแม่
มันซึมซึมหลังๆอ่ะ
เอาเหรอ
ผัวออกจากบ้านใช่ไหม
อ๋อแม่ก็เลยเดาว่าน่าจะมาทางนี
เออ มาจากผัวนั่นแหละ
้เขาเจอกันบ้างไม่เจอกันบ้าง
อ่ะผัวเบื่อแล้วไงฮะ
<laughs>
ตังให้บ้างไม่ให้บ้างมันก็ไปอะค่ะ
แม่ไม่คิดเหรอว่าเขาอาจจะเบื่อก็ได้
ไม่อะวันคนเราเวลามันอีนี่เล่าอะไรต้องร้อยหาล้านลบ <laughs> อีนี่เล่าอะไรต้องร้อยหาล้านลบ
<laughs> เชื่อไม่ได้เหรอ ค่ะแม่
เชื่อไม่ได้หมดนะฮะบอกว่าเบื่อผัวแต่ไม่ใช่หรอกผัวละเบื่อมัน
<laughs> อ้าว
นะฮะโอ้นะอ่ะก็ก็ก็ไม่แน่ใจนะฮะว่าใช่ใช่แฟนเขาหรือเปล่าแต่คงอาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้
อืม
เราก็เดายากนะฮะเพราะว่าหลังๆครอบครัวนี้ก็เงียบๆไปนะฮะ
ค่ะ ใช่ใช่
ยิ่งยิ่งยุคยุคตอนนี้ครอบครัวนี้ยิ่งเงียบใหญ่เลยนะฮะก็เป็นกำลังใจให้ให้น้องเขาด้วยนะฮะจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ขอให้เป็นคนดีจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ขอให้เป็นคนที่ช่วยเหลือสังคมนะฮะ
ค่ะ ใช่ใช่ ยังไงโลกตอนนี้ก็เปิดกว้างอยู่แล้วเนาะ
โลกเปิดกว้างอยู่แล้วเนี่ยอยู่มัสคาร่าเนี่ยเขายังพาผัวเข้าบ้านได้เลยนะคะ
อืม ค่ะ
อ่ะแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนจะพาเข้าเข้าบ้านได้นะคะ
ค่ะแม่
โดนถีบโดนเตะโดนยิงใส่มาก็เยอะนะคะ
ค่ะน่ากลัวอันนี้
น่ากลัวนะคะ
ค่ะ
อ่ะพูดโดยรวมนะฮะช่วงนี้นะคุณผู้ชมนะต้องขอขอบคุณนะ S Factor ครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้มาพร้อมกับโปรสุดคุ้มเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่าย จัดไปเลยค่ะ ใน หนึ่ง กล่องจะมี สามสิบ ซอง ปกติราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าวันนี้คุณรับไปเลยค่ะ สอง กล่อง ลดสุดพิเศษจาก ห้าพัน บาท เหลือเพียง สี่พัน บาทเท่านั้น สนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สอง และ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สาม ค่ะ
แนะนำให้ทานนะฮะ
อืม
มันอร่อย
อร่อยจริงหอม
อร่อยมากเลยนะฮะ
ค่ะ
อ้าว Ten Fight Ten นะคู่แรกนะเดือดจัดเลยนะดอมเหตระกูลนะฮะน็อกอาร์ตพศุตม์บานแย้มนะฮะ
อุ้ยตายแล้ว
ตาปูดเลยสงสารน้องอาร์ตมากเลยนะรายละเอียดของการปูดเป็นยังไงต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ